ครับผมก็นะครับ <coughs> สวัสดีนะครับสวัสดี FC ท่านสวัสดีสมาชิกนะครับทุกๆคนด้วยนะครับทางช่องเล่น Apple นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับวันที่21นะครับ อาทิตย์นะครับผมที่21ธันวาคม2568นะครับ มาครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการคำนวณนะครับในส่วนของตัวเลขที่ทำการเทียบชนให้เนี่ยนะครับ2สูตรซึ่งมีหลายคนบอกว่าอยากจะได้หวยเทียบนะครับเทียบสูตรชนนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้กับ ตัวเลขนะครับว่าสูตร1กับสูตร2เลขชนไหมไม่ชนหรือไม่ก็อาจใช้เป็นตัวเด่นก็ได้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมจัดให้แน่นอนนะครับ ก็อยากจะ ชี้แจงนะครับในส่วนของเรื่องสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มของบ้าน Apple นะครับทาง Apple ก็ได้ตั้งขึ้นมาว่าเป็นกลุ่มนะครับแอด นะครับ CHO นะครับ KNEW นะครับก็คือจะให้สมาชิกเนี่ยนะครับ ทั้งเก่าเลยก็ใหม่เนี่ยครับที่เคยเป็นสมาชิกเก่าๆ Apple ที่ทาง แอดพีเกตแต่ก่อนตอนนี้มันได้ล่มไปแล้วกลุ่มก็เลยได้จัดตั้งขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับชี้แจงไปทุกวันแบบนี้นะครับเผื่อบางท่านก็อาจจะรู้แล้วบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามายังรับตัวเลขฟรีเหมือนเดิมนะครับ เรายังใส่ใจ FC อยู่เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์กันเข้ามานะ ฉะนั้นวันนี้ผมจะทำการเทียบสูตรนะครับในส่วนของเลข2สูตรให้นะครับจะเป็นสูตรหวยที่ ทำการคัดมาให้กับสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะเป็นตัวเลขจะบนหรือล่างตรงนี้เป็นเลขหางเดียวนะครับ เนาะเราต้องบอกว่าเป็นเลขหางเดียวจะผิดหรือถูกตรงนี้มันไม่มีใครรู้หรอกครับเนาะแต่ว่าเป็นแนวทางที่ผมได้นำมาฝากกับสมาชิกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำการ แบบวิเคราะห์เจาะให้แล้วเนาะจะผิดหรือถูกก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับสูตรที่1สูตร2นะครับเอาไปดูสูตร2ก่อนนะครับ สูตร2ของเราก็คือใช้หลักนะครับก็คือจะเป็นหลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งนะครับ8 3 24แล้วก็24บวก3คงที่นะครับเท่ากับ27ทีนี้นะครับ เราใช้หลักหน่วยนะครับเป็นหลักร้อยบนนะครับ8 3 24 24บวก9คงที่นะครับ24บวก9นะครับเท่ากับ33ให้เราใส่เลข3ก่อน37งวดที่1นะครับ ไหมครับ ก็จะได้37นะครับเป็นงวดที่1ล่างนะครับ ลุ้นข้อที่2นะครับ9บวก3นะครับเป็น12 3บวก9นะครับคงที่ก็ เป็น12เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ก็จะได้ส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับ หางเดียวเหมือนเดิมนะครับ22นะครับในงวดถัดมาออก22เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลล่างอีกเหมือนเดิมนะเห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่าเนี่ยสูตรเนี่ยนะครับมัน คือใช้งานได้นะครับตรงนี้ ต่อไปผมจะลงในส่วนของ ชุดสูตรงวดที่3นะครับ252ใน22ครับ นี่คืองวดล่าสุดของเรานะครับแน่นอนนะครับฝั่งนี้คือเน้นล่างนะครับเท่ากับล่างเลย2 4 6นะครับ6บวก3เป็น9นะครับ เราใส่เลข9นะครับเลขก็6นะครับบวก9ก็เป็น15นะครับ เอาละครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับสูตร2นะครับงวดนี้ นะครับได้95นะครับออก895จริงด้วยนะครับ ก็เดินมาแล้วนะครับ3งวดติดนะครับ ฉะนั้นนะครับ3งวดติดแล้วนะครับสูตรนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะ ไปดูในส่วนของสูตรที่1กันนะครับ สูตรที่1ของเรานะครับสูตรนี้เป็นสูตร1อันนี้สูตร2นะครับ8 3นะครับ24นะครับ24ลบ1นะครับ24ลบ1เหลือ23นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ8บวก9 17 17บวก6นะครับ17บวก6เท่ากับ23นะครับ23บวก1นะครับคงที่23บวก1เป็น24นะครับ วันนี้น่าจะหลุดหรือไม่นะครับ ถ้าเราเพิ่มเป็นเนี้ยนะครับ24บวก1เป็น25อย่างนี้น่าจะได้เนาะ3บวก1เป็น4ประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับชุดนี้น่าจะ หลุดไปก่อนเนาะผมต้องการใช้ ให้สมาชิกเนี่ยนะครับเป็นเลขหางเดียวแบบนี้ลองดูงวดต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าทำแบบนี้นะครับมันแน่นอนละมันเข้า4 5ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เนาะ นะครับ ฉะนั้นไปดูงวดที่2ก่อนนะครับว่าจะได้เลขหางเดียวหรือว่าได้4ชุดนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3ลบ1นะครับ3ลบ1เหลือ2 1บวก4เป็น5 5บวก6เป็น11นะครับ11บวก1คงที่ นะครับเป็น12เอาละครับ นั่นก็หมายความนะครับผมว่า วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันนะครับ ได้เลขหางเดียวนะครับนั่นก็แปลเลยนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับชนเลยนะครับ ถ้าชนแบบนี้นะครับมันก็เลยสร้างความมั่นใจกับตัวสมาชิกด้วยใช่ไหมครับผมก็เลยแนะนำสูตรนี้นะครับมาแบ่งปันกันต่อไปนะครับ เอาละ เอเปิ้ลพาไปดูงวดล่าสุดนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งงวดล่าสุดกับสูตรที่1กันเลยนะครับ6นะครับ6ลบ1เหลือ5นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหน่วย2บวก5เป็น7 7บวก4 11 11บวก1นะครับ11บวก1เป็น12ก็ให้เพื่อนใส่เลข2เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ชนแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ชนเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นเลขหางเดียวเนาะเราก็สามารถที่จะแยกออกไปนะครับ เล่นหรือไม่ก็จะเล่นทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับแต่ที่เรารู้ นะครับก็คือสามารถที่จะจับถ้าเกิดสมมติว่ามันชนเด่น เนี่ยนะครับ5ก็แสดงว่า เลขต้องติด5อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบนี้จริงๆก็จะมี52นะครับแล้วก็92ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น เอาล่ะ นี่คือหวยสูตรที่ผมทำการเทียบให้ส่วนฝั่งนี้ก็จะออก52นะครับ ล่าง แล้วก็ล่างฝั่งนี้เป็นบนนะครับส่วนฝั่งนี้ล่างและล่างอันนี้เป็นบนเท่ากับว่านะครับสองฝั่งนี้เลขล่างเนี่ยนะครับมา สองฝั่งเลยก็คือ2งวดส่วนบนก็จะมานะครับตัว1กับตัว2อย่างละงวดฉะนั้นนะครับวันที่2 มกราคมปี 69 นะครับ แอปเปิลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอปเปิลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุ้นนะครับแล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยครับกับสูตรที่2ก่อน895 กับ52นะครับ3 5 15นะครับ15บวก3นะครับเป็น18ใส่เลข8นะครับ6นะครับ8บวก8 16 16บวก8 24 24นะครับบวก9เท่ากับ33นะครับ เอาละครับ มาแล้วนะครับสำหรับหวยสูตรชุด2ตัวตรงนะครับหางเดียวไล่83นะครับกับชุดนี้ ต่อไปก็จะทำการเทียบนะครับของสูตรที่1ไปทับกับสูตรที่2นะครับ8 3 24 24ลบ1นะครับเหลือ3นะครับ แล้วก็7บวก10นะครับเป็น17 17บวก1เห็นไหมครับ17บวก1เป็น18เอาละ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นตัว Apple เองก็คงจะต้องรีบไปหานะครับหาที่บ้านนี้ก็คือหาลอตเตอรี่กันไว้ฉะนั้นนะครับข้อมูลที่ผมนำมาลงวันนี้นะครับก็ลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแนวทางหลักของการคำนวณนะครับและก็วิธีคำนวณและก็เพื่อที่จะแนะนำข้อมูลตรงนี้ให้กับสมาชิกนะครับแน่นอนละหวย Apple นะครับเป็นหวยที่ทำการคัดเน้นให้สูตรนะครับคัดเน้นสูตรให้และก็เป็นที่สำคัญเลยก็คือ1นะครับสูตรแต่ละสูตรนะครับทุกท่านก็สามารถพิจารณาวิเคราะห์เจาะรูนไปนะครับ วันนี้ก็คือวันที่21แล้วพยายามจะเก็บหาข้อมูลนะครับ Apple ก็ลงให้วันที่21นะครับชุดนี้ ใครคิดว่าแม่นหรือ หวยเนี่ยมาทิศทางแบบนี้ก็สามารถที่จะ หาล็อตกันได้เลย38กับ83นะครับแน่นอนนะครับเข้ากลุ่มมานะ มันจะมีประโยชน์หลายอย่างที่ให้อยากให้สมาชิกก็คือให้แอดไลน์มาทาง @choknw ตอนนี้เลยนะครับผมมีอาจารย์นักคำนวณนะครับอีกคนหนึ่งนี้ต้องบอกเลยว่าแม่นไปมากอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องลาสมาชิกไปแล้วขอให้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีครับ